สวัสดีครับ ผมโอฬารกรองชิดครับ จากบริษัท Easy Innovation ผู้พัฒนาระบบชี้วัดผลผลิตพืชไร่ผ่านเทคโนโลยี จี ไอ เอส ระบบที่เราพัฒนาขึ้นนี้ก็เพื่อไว้ใช้กับงานพืชไร่ต่างๆ เช่นอ้อยและมันสำปะหลัง เราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเกี่ยวเป็นหลัก คือดูในเรื่องของระยะเวลาในการเก็บเกี่ยว เวลาที่ใช้ในการเก็บเกี่ยว ปริมาณที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ รูปร่างลักษณะในการเก็บเกี่ยว การทำงาน ชั่วโมงการทำงานของอุปกรณ์การเก็บเกี่ยวอัตโนมัติต่างๆ จะทำงานโดยมีการติดตั้งอุปกรณ์ ระบุพิกัดไว้ในตัวเครื่องมือที่ใช้ในการตัดอัตโนมัติ เช่นพวกรถตัดอ้อย หรือว่ารถเก็บเกี่ยวมันสำปะหลัง แล้วก็ติดตั้งไว้ในตัวรถที่ใช้ในการขนย้ายผลผลิตจากตัวไร่เองมาสู่ที่โรงงาน โดยระบบเนี่ยจะส่งข้อมูลกลับมายังศูนย์กลางที่เป็นระบบเซิร์ฟเวอร์ เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับพิกัดในการทำงานของตัวรถต่างๆนั้น แล้วนำมาประมวลผลรวบรวมกับข้อมูลแผนที่ จี ไอ เอส บวกกับข้อมูลของ ผลผลิตที่ไปชั่งณหน้าโรงงาน ก็สามารถทำให้ตรวจสอบย้อนกลับมาได้เรื่องของผลการผลิตของแต่ละไร่ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวของแต่ละไร่ รวมแล้วมีต้นทุนในการเก็บเกี่ยวหรือว่าการบริหารจัดการเป็นยังไงได้บ้าง จากการที่เราได้พัฒนาระบบนี้มาแล้วนั้น ก็เรายังต้องการที่จะพัฒนาส่วนของระบบเพิ่มเติมต่อไป โดยอาจเราอาจมองหา partner ที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องจักรอุตสาหกรรมทางการเกษตรต่างๆ ผู้ให้บริการเกี่ยวกับระบบการชั่งน้ำหนัก ระบบซอฟต์แวร์ภายในโรงงานการผลิตการเกษตรต่างๆ เพื่อใช้ในการสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกันได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรามาทำแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็เนื่องจาก ลูกค้าเราเนี่ยเราใกล้ชิดกับลูกค้ามาเป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็เราเห็นว่าลูกค้ามีข้อบกพร่อง หรือมีความต้องการที่เขาต้องการจะพัฒนาในส่วนนี้ แล้วเราเห็นว่าเราสามารถทำได้ เราก็ลองทำดู แล้วก็ทำแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทาง เอ็น ไอ เอ ที่มีส่วนช่วยเราในการพัฒนา ระบบนี้ขึ้นมา แล้วก็อยากจะแนะนำนวัตกรท่านอื่นๆ ว่าการทำนวัตกรรมจริงๆแล้วไม่ได้ยาก เพียงแต่ว่าก็อาจจะมีทาง เอ็น ไอ เอ เป็นเป็นผู้ช่วยให้คำปรึกษา เพื่อทำให้เราสามารถพัฒนานวัตกรรมที่สามารถเป็นประโยชน์นำไปใช้งานได้ต่อไปได้ดียิ่งขึ้น